คืบหน้าคดีผู้กำกับโจ้ตำรวจมั่นใจเอาผิดได้อย่างแน่นอนคาดเดือนพฤศจิกายนส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาส่วนรถหรูกว่า สี่ร้อย คันของอดีตผู้กำกับโจ้ตรวจสอบพบกว่าครึ่งแจ้งหายไว้ที่ประเทศมาเลเซียคดีของผู้กำกับโจ้นะคะอดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์คืบหน้าตามลำดับค่ะหลังจากที่ได้รุมซ้อมผู้ต้องหาจนเสียชีวิตล่าสุดนะคะทางตำรวจยืนยันว่ามีความคืบหน้าของการทำคดีไปแล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั่นใจเอาผิดได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้น่าจะทำสำนวนเสร็จเพื่อส่งให้อัยการค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงถึงความคืบหน้าของคดีพันตำรวจเอกทิติสันหรือผู้กำกับโจ้และพวกรวมเจ็ดคนกรณีซ้อมผู้ต้องหายาเสพติดจนเสียชีวิต โดยระบุว่าคดีคืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ คดีเชื่อมั่นว่ามีหลักฐานมากเพียงพอที่จะเอาผิดได้อย่างแน่นอนไม่น่าจะเกินเดือนพฤศจิกายนนี้จะสามารถสรุปสำนวนส่งให้อัยการพิจารณาได้ สำหรับการตรวจสอบผู้กำกับโจ้ที่เกี่ยวข้องกับการจับกุมรถยนต์หลบเลี่ยงภาษีจำนวนกว่า สี่ร้อย คันนั้นพบว่ามีถึง สองร้อยเจ็ดสิบ คันค่ะที่มีการแจ้งหายไว้ที่ประเทศมาเลเซีย ส่วนรถที่เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คันยังไม่พบแหล่งที่มาจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป เชื่อมั่นว่าจะสามารถเอาผิดผู้กำกับโจ้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนแต่ต้องมีการประสานงานและรวบรวมข้อมูลจากกรมศุลกากรและสถาบันการเงินก่อน ส่วนจะมีขบวนการและมีตำรวจนายอื่นที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นั้นยังไม่สามารถที่จะบอกได้ แต่จากการตรวจสอบในขณะนี้พบว่ามีตำรวจนายอื่นเกี่ยวข้องด้วย